สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรและชาวราศีมังกรคลิปนี้เป็นรักสามเส้าของชาวมังกรประจำช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มีนาถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเลือกดูตามลัคนาก่อนเป็นหลักวันที่แบ่งแบบไทยแต่ท่านใดไม่ทราบลัคนาดูตามราศีได้มังกรคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะแต่ว่าเป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้เป็นพลังงานคร่าวๆเท่านั้นเองไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดฟังเพื่อความบันเทิงหรือฟังเพื่อเก็บเป็นแนวทางก็พอไม่ต้องซีเรียสจนเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองค่ะแล้วก็พลังงานของบุคคลทั้งสามฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้ด้วยเดี๋ยวมาเริ่มที่ชาวมังกรก่อนเลยก่อนหน้านี้เพื่อนๆได้ไพ่เป็นราชินีถือเหรียญนะคะค่อนข้างมีเรื่องให้คิดเยอะในช่วงกลางมีนาที่ผ่านมาเนาะคิดเยอะเก็บไปคิดมากแล้วก็มังกรไม่ค่อยคุยกับใครด้วยไม่ค่อยปรึกษาใครด้วยเก็บเอาไว้คนเดียวแบกเอาไว้คนเดียวคิดเองอยู่คนเดียวนะมันเป็นสภาพที่มังกรยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางหรือว่าปลดปล่อยความรู้สึกนี้ได้หรือตัดขาดความสัมพันธ์เนี้ยคือเรายังทำไม่ได้ ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะติดต่อกับเขาอยากจะคบกับเขาอยากจะไปต่อกับเขาหนึ่งคือก็ความรักกันเนาะมันก็ตัดกันยากสองคือบางท่านเป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยถูกต้องตามประเพณีแล้วสามคือบางทีพอเราคิดจะไปมันก็หวนคิดถึงบรรยากาศเดิมๆความสัมพันธ์เดิมๆสิ่งที่เรากับเขาเคยมีความสุขร่วมกันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเคยจุนเจือกันเคยช่วงที่ดีๆต่อกันอยู่น่ะมันก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่คอยรั้งให้เราอยู่ต่อคือมันเสียดายความทรงจำดีๆที่ผ่านมาก็ยังอาจจะแบบยังตัดใจไม่ได้ยังไปไม่ได้ประมาณนี้นะคะทั้งอยากจะไปต่อแต่ถ้าไปต่อก็ต้องไปแบบเจ็บๆมังกรก็เลยมีความรู้สึกจะเอายังไงดีมีสองใจคือทั้งอยากไปต่อแต่อีกใจหนึ่งก็เจ็บอยากจะหยุดอยากจะพอเพราะว่าความสัมพันธ์มันก็สร้างความผิดหวังให้กับเราด้วยในอีกในนึงอะนะทีนี้ไพ่ของเขาเนี่ยใบแรกเขาเป็น The Moon ช่วงที่ผ่านมาเขาค่อนข้างคิดมากแล้วเขาก็แอบเครียดอยู่เหมือนกันนะคะใจไม่สบายใจนอนไม่หลับอีกอย่างเขาต้องเจอกับคำพูดของคนอื่นที่ทิ่มแทงจิตใจเขาด้วยทำให้เขาเสียความรู้สึกด้วยทีนี้เมษาเนี่ยไพ่ของเขาค่อนข้างดีพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความสุขเข้าใจกันดีด้วยซ้ำไปถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงเนี้ยผู้อ่านก็เลยงงว่าเขามีสองถ้วยเนี่ยเขาจะปรับความเข้าใจหรือว่าคืนดีกับใครแล้วเขามีไพ่ครอบครัวเข้ามาเป็นไพ่เก้าถ้วยมังกร Strength บอกสิบถ้วยบุคคลที่สามเก้าไม้เท้า The World ต้องบอกว่ามังกรบางท่านคุณอาจจะได้กลับมาคุยหรือคืนดีกับเขานะคะเพราะว่าคำว่าครอบครัวเป็นอะไรที่แบบค้ำคอเราอยู่คุณเป็นคนที่อดทนมากกับความสัมพันธ์นี้ไม่ขอความช่วยเหลือใครไม่ไม่ปรึกษาใครไม่โวยวายให้ใครเห็นนิ่งเงียบแล้วก็หนักแน่นมากคุณใช้ความอดทนมาตลอดมีทั้งอารมณ์อยากไปต่อมีทั้งอารมณ์อยากจะจบอยากจะเลิกยันกันอยู่แบบนี้แต่ว่าก็ยังเลิกไม่ได้นะคะคุณอาจจะได้กลับมาคืนดีกับเขา Strength เนี่ย คือไพ่ของการรักๆเลิกๆก็ได้ หรือการวนกลับมา คบกันใหม่ก็ได้ ไพ่ของเขาเนี่ยคือสองถ้วย คือการปรับความเข้าใจ คือการมีความรักที่ดีต่อกัน เขายังคงมีความพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้นะไพ่เก้าถ้วย ไพ่ของคนที่มีครอบครัวแล้ว ความรับผิดชอบภาระหน้าที่ ความรักความผูกพัน อาจจะทำให้เขากลับมาสานหรือว่าเชื่อมรอยร้าวของความสัมพันธ์เนี้ยให้มันกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ในกรณีที่เป็นอยู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ครอบครัวก็คือการเชื่อมความ สัมพันธ์หรือการกลับมาพยายามเพื่อที่จะให้ความรักระหว่างเขากับคุณกับมังกรเนี่ย สามารถไปต่อได้ มาดูที่ไพ่บุคคลที่สาม ไพ่แปดไม้ เขาได้ไพ่ใบเดียวกันกับที่มังกรได้เลยนะ เขามีการส่งสาร มีการส่งข่าว หรือมีการพยายามทำบางอย่าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินต่อไป บางครั้งเขาก็เจอกับสภาพที่หยุดนิ่งของความสัมพันธ์ ความอึดอัด ความไม่สบายใจ ความที่ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ แต่ผู้อ่านมองว่าความอึดอัดเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เขา ถอนตัวหรือว่าถอยออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะอยู่สภาพนิ่งๆ เพื่อรอเวลา เขายังพร้อมที่จะเริ่มต้นความรู้สึกดีๆใหม่อีกครั้ง รอจังหวะ รอเวลาที่จะติดต่อได้ รอเวลาที่จะได้มาเจอ ถึงแม้ว่าจะมีความกังวลบ้างกับความสัมพันธ์นะ แต่มองว่าเขาก็ยัง ไม่ได้ถอดใจ หรือว่ายังไม่ได้ถึงจุดที่จะต้องแบบ เฮิร์ต หรือว่าเจ็บหนักๆ พอที่จะแบบถอนตัวออกไปอะไรแบบนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้น เป็นชาวต่างชาติ อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศไทย หรือเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ มองว่ายังไม่จบนะคะ อาจจะมีการหมุนวนกลับมา หมายความว่าคนกลางคนนี้ จะมีทั้งการวนกลับมาเพื่อที่จะสานสัมพันธ์ต่อกับมังกร แล้วก็จะมีทั้งการติดต่อกับบุคคลที่สามที่ยังตัดกันไม่ขาด ขอดูบุคคลที่สามอีกหนึ่งใบแล้วกัน แปดไม้ แปดไม้ เขาได้ไพ่ใบเดิมค่ะ จะต้องมีการสื่อสารติดต่อกลับมา เมสเสจโทรศัพท์ หลังจากที่สภาวะที่มันหยุดนิ่งผ่านไป ก็จะมีการติดต่ออีกครั้งหนึ่ง ไพ่ The Fool ไพ่ต่างประเทศเยอะมาก บุคคลที่สามอาจจะเป็นต่างชาติหรือไปอยู่ต่างประเทศ การกลับมาอีกครั้งของเขาในช่วงปลายเมษาถ้าหากจะมีพลังงานในการกลับมานะคะ เขาจะมาแบบค่อนข้างสบายใจมากขึ้น หลังจากที่ต้นเมษาไปถึงประมาณสงกรานต์อึดอัด เขาอึดอัด แต่ครึ่งเดือนหลังไปดูเหมือนเขาจะ สบายใจมากขึ้นกับการที่จะกลับมาหรือติดต่อกลับมาประมาณนั้น ไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญกับแปดเหรียญมาต่อเนื่องเลยความสัมพันธ์นี้จะดำเนินต่อเนื่องไปอีกแบบนี้ ยังไม่มีการเลิกราจบสิ้นแบบเด็ดขาดชัดเจน ความสัมพันธ์ของทุกๆท่านจะยังคงถูก ก่อถูกสร้างถูกต่อเติมและถูกดำเนินไป ถึงแม้ว่าชาวมังกรจะไปแบบเจ็บๆก็ตาม แต่คุณจะต้องยังคงไปกับมันต่ออยู่นะ กับมันในที่นี้หมายถึงกับสถานการณ์กับเรื่องราวนะคะ ไม่ใช่กับมันแบบเป็นคนนะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอไม่สุภาพเนาะ <laughs> โอเค คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เป็นแค่พลังงานภาพรวมมีนาเมษาเท่านั้นไม่ใช่พลังงานตลอดชีวิต และที่สำคัญไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ